สวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องพี่น้องมากินแจ่วบักม่วงครับ แจ่วปลาร้าครับ เทน้ำปลาร้าลง มีตอนพร้อมจักหน่อยครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาจักหน่อย หลายเติบ แจ่วข้าวคั่วครับ บักม่วงกะทรงเคิมๆเนี่ยบ่ค่อยส้มครับ ใส่ลงไปหวานจ้วยๆชูรสที่เยอะๆจักหน่อยนะครับ แซ่บอีหลีครับ เดี๋ยวนึ่งข้าวแล้วผมสิเอาข้าวมาตุ้ยครับ แจ่วบองปลาร้าเฮานี่แหละครับแซ่บแซ่บแซ่บมาพี่น้องแก้ง่วงเด้ออืมแซ่บแซ่บครับมาครับ มะม่วงครับ